เป็นวิธีการที่สกปรกจริงๆ
อืม
จำได้ใช่ไหมท่านผู้ชมครับตอนที่ทหารกัมพูชาเนี่ยล้ำเข้ามาที่ประเทศไทยเลยแนวเส้นอของต้นพญาสัตบรรณเข้ามาแล้วมีการขุดคูเลต
ค่ะ
ขุดสนามเพาะเนี่ยยาวเหยียดเลยแล้วก็มีการบอกว่ามีการกลบคืนให้กับประเทศไทยตามคำเรียกร้องของประเทศไทยคุณต้องกลบคืนนะ
อืม
ปรากฏว่ามีการฝังระเบิดเอาไว้ท่านผู้ชมตามแนวแถวๆช่องบกครับแล้วก็ตอนที่ทหารไทยเราลาดตระเวนเนี่ยคุณก้อย
ค่ะ
ไปเหยียบกับระเบิดค่อยตุ้มขึ้นมาฮะทหารไทยเราท่านผู้ชมบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ ข้อเท้าซ้ายขาดเลย
โอ้โฮ
แล้วทหารกล้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่านี่คือคนไทยทหารไทยจริงๆเลือดทหารในความกล้าหาญ
ค่ะ
บอกให้เพื่อนตัดขาออกเลย ท่านผู้ชม ทหารกล้าทั้งสามนายครับอยู่ในหน่วยกองร้อยทหารราบหกศูนย์สองหนึ่ง อาการล่าสุดนะครับพลทหารธนพัฒน์หุยวันอายุยี่สิบเอ็ดปีสาหัสนะครับข้อเท้าซ้ายขาด คุณหมอนะครับทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
ค่ะ
รายที่สองคือ
รายที่สองคือสิบเอกปฏิพัฒน์ลีลาศักดิ์ค่ะท่านนี้นะคะถูกแรงระเบิดอัดเจ็บบริเวณหน้าอกและก็หูนี่คืออื้อไปเลยนะคะ
และรายที่สาม
พลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มค่ะถูกแรงระเบิดอัดเจ็บบริเวณหน้าอกและก็หูอื้อเช่นกัน
สาหัสหนึ่ง บาดเจ็บสอง นี่คืออันนี้บาดเจ็บนะฮะอันนี้แค่บาดเจ็บเฉยๆแล้วก็เอาวัตถุมงคลมาให้นักข่าวดูนะครับเพราะว่าเพิ่งได้รับมาจากบิ๊กกุ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
มีทั้งเครื่องรางของขลัง
อืม
เราก็ถามว่าคืออะไรเห็นบอกว่าเป็นหลวงปู่ศิลาอ่ะเดี๋ยวเล่าต่อเมื่อวานนี้ครับนักข่าวช่องแปดไปที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์นะครับก็มีบรรดาผู้บังคับบัญชาแน่นอนนะครับแล้วก็บรรดาเพื่อนทหารหาญเนี่ยก็เดินทางมาให้กำลังใจทหารทั้งสามนาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวด้วยซึ่งเห็นบอกว่าทั้งสามนายที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนี่บิ๊กเล็กไปแล้วนะเห็นไหมครับ
อ่า
กำลังใจดีมากนะครับแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับพลทหารธนพัฒน์ท่านผู้ชมครับที่ถูกกับระเบิดจนกระทั่งขาซ้ายขาดเนี่ยตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงไปโอ้โหท่านผู้ชม เล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีการจัดชุดลาดตระเวนเจ็ดนายด้วยกันจากฐานไปยังเนินสี่แปดหนึ่งบริเวณแยกแนวต้นพญาสัตบรรณนี่เขตของเรานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
โดยอยู่ในลำดับที่สี่นะฮะซึ่งเส้นทางเนี่ยเขาจะเดินตั้งแต่แนวต้นพญาสัตบรรณไปจนถึงฐานปฏิบัติการตัวทีจากนั้นเดินมาถึงช่วงกลางๆเกือบจะถึงต้นพญาสัตบรรณแล้วไปเหยียบกับระเบิดและตุ้มทันที ตอนนั้นนะพลทหารธนพัฒน์ยอมรับตรงๆบอกว่าไม่เห็นเพราะตอนแรกเนี่ยตอนที่รับข้อมูลมาเนี่ยชุดทหารช่างเนี่ยได้ไปตรวจวัตถุระเบิดแล้วไปเคลียร์พื้นที่แล้ว
ค่ะ
ไม่เจอ ซึ่งคาดว่าระเบิดเนี้ยน่าจะเป็นระเบิดพลาสติก
อืม
ส่วนจังหวะที่เหยียบล่ะ
ก็ยืนยันนะคะ